บทบาทในเวทีโลกของไทยการทูตที่ยืดหยุ่นนะ ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์โลกอันนี้น่าสนใจท่านผู้ฟังไปดูกันหน่อย เขาบอกว่าในทศวรรษที่ผ่านมาสถานการณ์การแข่งขันของรัฐมหาอำนาจใหญ่นะฮะ เริ่มทวีความเข้มข้นอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือมันเพิ่มมากขึ้นนะฮะอาทิ ไม่พูดก็ไม่ได้ วิกฤตรัสเซียยูเครนสงครามการค้าระหว่างสหรัฐจีนและก็ความพยายามที่จะแพร่อิทธิพลของมหาอำนาจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเราอยู่ในเอเชียแปซิฟิกด้วยนะครับ subset เราย่อยออกมาจากเอเชียแปซิฟิกก็คือภูมิภาค เอเชีย เล็กกว่าเอเชียที่เราเป็นสมาชิกอยู่คืออาเซียนสิบประเทศของเรานั่นเอง นะครับ ซึ่งสถานการณ์ที่ตึงเครียดนี้ก็ยังมีภัยธรรมชาติและก็โรคระบาดด้วย เข้ามาช่วยสร้างปัจจัยเสี่ยงและก็ความท้าทายอย่างมากนะครับ ต่องานด้านการต่างประเทศของทุกประเทศทั่วโลกนอกจากนี้นะครับระเบียบโลกก็กำลังจะเปลี่ยนไปด้วยเช่น เศรษฐกิจแบบพหุภาคีนิยมกำลังเปลี่ยนไปสู่ภูมิภาค นิยม นั่นหมายถึงว่าการรวมตัวของกลุ่มเศรษฐกิจในแถบภูมิภาคเดียวกันอย่างเช่นเอเปก ก็มีความสำคัญมากขึ้นนะฮะอย่างที่บอกกับท่านผู้ฟังว่า เวลาเราพูดเดี๋ยวนี้เราไม่ได้พูดว่าเราไปดิวเราไปมีความสัมพันธ์เราไปสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศนั้นเพียงอย่างเดียวเราไปสร้างความสัมพันธ์กับกลุ่มประเทศนั้นด้วยเอเปกเนี่ยก็ใช่เอเชียแปซิฟิกเราก็เป็นหนึ่งในกลุ่มประเทศนั้นที่เราเคยได้ยินบางทีกลุ่มประเทศ เอากลุ่มประเทศที่เราแบบ ที่เห็นแล้วจ๋าๆนึกออกก็คืออย่างสหภาพยุโรปเราเรียกยุโรปใช่ไหมฮะ ยุโรปเนี่ยเราก็จะนึกถึงหลายประเทศที่อยู่ในนั้นประเทศหลักๆมีอะไรบ้าง ก็จะมีอังกฤษมีฝรั่งเศสมีเยอรมนีมีอิตาลีมีสวิตเซอร์แลนด์อะไรพวกนี้ พอเราพูดถึงยุโรปเราก็จะนึกภาพออกเลย เหมือนกันที่เรากำลังเดินและ ทำกันอยู่ตอนนี้และเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมีความชัดเจนเข้มข้นนั่นก็คืออาเซียนนี่แหละครับเพราะเราก็ต้องการให้คนที่ไม่ใช่ พี่น้องในอาเซียน มิตรประเทศเราที่อยู่ทั่วโลกพูดถึงอาเซียนเขาต้องนึกถึงเรา ต้องนึกถึงไทยเมียนมา กัมพูชา ลาว มาเลเซีย อินโดนีเซียสิงคโปร์ฟิลิปปินส์เวียดนามอ่าเนี่ยพอพูดถึงอาเซียนต้องนึกภาพแบบนี้นะก็คือกลุ่ม กลุ่มประเทศกลุ่มภูมิภาค คุณสุรเกียรติเสถียรไทยอดีตรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย เคยพูดนะฮะ บนเวที เสวนาเนี่ยท่านผู้ฟัง เรื่องของการค้าเสรีการลงทุนซึ่งจะเปลี่ยนจากพหุภาคีนิยมมาเป็นภูมิภาคนิยม ซึ่งเห็นได้ชัดจากเวทีที่มีสหประชาชาติเป็นศูนย์กลางอ่อนแอลงตัวอย่างเช่น การโหวตมติในเวทีคณะมนตรีความมั่นคงหรือเวทีสมัชชาใหญ่ที่มีความเป็นเอกภาพเมื่อมีมหาอำนาจคัดค้านก็ไม่สามารถทำอะไรต่อได้ ดังนั้นการเมืองและก็เศรษฐกิจโลกที่คนเคยรู้จักได้เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งในภาวะที่มีความผันผวนซับซ้อนขึ้นนะภาวะที่มีความผันผวนซับซ้อนขึ้นคือทุกอย่างมันไม่แน่นอนเอาเสียเลยอะท่านผู้ฟังนะถ้าเป็นแบบเราภาษาที่เราสื่อสารกันไม่ใช่ภาษาที่เป็นวิชาการนะคือภาวะที่มันมันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะผมว่านะนี่แหละคือความผันผวนแล้วก็มันซับซ้อน การดำเนินการด้านการต่างประเทศของไทยภายใต้การทำงานของรัฐบาลเนี่ยนะฮะก็มีการถูกวิพากษ์วิจารณ์แหละนะฮะในเรื่องของทิศทางนโยบายที่ดูจะมีลักษณะสนับสนุนรัฐบาลของจีนแล้วก็ของทางรัสเซียมากขึ้นแล้วก็มีการถอยห่างจากชาติตะวันตกเมื่อเทียบกับสมัยก่อนแต่ท่านผู้ฟังครับแท้ที่จริงแล้วเนี่ยการแสดงออกของประเทศไทยเป็นส่วนหนึ่งของทิศทางการทูตที่เรามีความยืดหยุ่นมากขึ้นกับสถานการณ์นะดังนั้นเนี่ยอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและเอกอัครราชทูตไทยประจำอเมริกาอีกท่านหนึ่งก็คือคุณเตชบุญนาคเนี่ยก็เคยบอกไว้ว่าการทูตของไทยจำเป็นต้องมีความยืดหยุ่นในการติดต่อไปมาหาสู่กับโลกเพื่อความอยู่รอดนะครับเพราะไทยไม่สามารถจะยืดยึดถือความเป็นความเห็นที่แข็งต่อปัญหาของโลกโดยเนื้อแท้ของการทูตไทยคือต้องมีความยืดหยุ่นและสามารถไปได้หลายทิศทางนะฮะหรือนะเขามีคำพูดว่าการทูตแบบไม้ไผ่แต่ไม่ได้เป็นเพียงไม้ไผ่ที่โอนเอ็นไปตามสายลมคือเราไม่ได้โอนเอ็นโดยไม่มีหลักนะครับท่านผู้ฟังหากแต่เป็นเห็นว่าลมจะพัดไปทางไหนก็โอนไปทิศทิศทางที่ลมพัดนะฮะอีกอย่างหนึ่งท่านผู้ฟังสิ่งที่ประเทศไทยดำเนินการมาคือไม่เลือกข้างในภาพใหญ่แต่เลือกข้างในประเด็นที่เป็นประโยชน์ของไทยนะฮะอะไรบ้างนะฮะยกตัวอย่างกรณีของการเข้ามาลงทุนสร้างรถไฟจีนในประเทศไทยที่จริงแล้วเนี่ยต่างออกไปจากความเข้าใจที่แพร่หลายในสังคมนะฮะคือความร่วมมือการสร้างรถไฟไทยจีนภายใต้โครงการ Belt Road อ่า Initiative ประชาชนส่วนมากมักจะเข้าใจกันว่าเป็นไอเดียของจีน จีนสนับสนุนและสั่งให้สร้างแท้ที่จริงแล้วเนี่ยหากไทยเอนหาจีนโดยยอมให้จีนเป็นผู้ควบคุมการสร้างเนี่ยท่านผู้ฟังโครงการน่าจะสำเร็จกว่าปัจจุบันอ่าอันนี้คือชี้ให้เห็นว่าอันนี้มันมีสอง สองคำตอบจากสองโจทย์ซ่อนอยู่ท่านผู้ฟังนะคือบางทีมองว่าเอ้ยจีนเป็นคนกำหนดนโยบายเกี่ยวกับรถไฟฟ้ารวมถึงในไทยด้วยที่จริงเขามีข้อมูลอีกด้านหนึ่งว่าถ้าจีนเข้ามามีส่วนหรือมีส่วนในการชี้นำทิศทางของการลงทุนการสร้างรถไฟฟ้าไม่ติดปัญหานี้คงจะเสร็จไปนานแล้วอ่า นะครับแต่งานก่อสร้างอยู่ในกรอบกฎหมายไทยครับท่านผู้ฟังนี่คือข้อเท็จจริงที่บริษัทก่อสร้างไทยได้ประโยชน์จึงสะท้อนว่าไทยมีอำนาจสามารถควบคุมการตัดสินใจให้สอดคล้องกับผลประโยชน์ของเราเองได้ นอกจากนี้ท่านผู้ฟังกรณีของสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนนะท่านผู้ฟังทุกท่านก็ ก็คงได้ทราบแหละนะว่ามันยืดเยื้อมานานพอสมควรนะครับ จนประเทศไทยถูกมองว่านะฮะ ละทิ้งหลักการที่ว่าไม่เห็นด้วยกับการใช้กำลังและความการรุกรานทางทหารซึ่งขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศขัดต่อกฎบัตรสหประชาชาติ แต่นะครับในความจริงแล้วเนี่ยนะครับ ข้อมติไทยเนี่ยงดออกเสียงนั้นเน้นแต่การประณามไม่ได้ให้อีกมุมหนึ่งที่สำคัญคือการพยายามหาทางออกจากการสู้รบหาทางเจรจาอย่างจริงจังนะครับ มี รองอธิบดีกรมสารนิเทศนะกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยนะ ทางท่านคุณณัฐภานุนพคุณนะฮะก็บอกว่าการทูตเนี่ยมีความละเอียดอ่อนและหลักปฏิบัติในทางการทูตแล้วไทยไม่จำเป็นต้องเลือกหรือแสดงจุดยืนที่ เข้มแข็งเสมอไปก็ได้นะครับกับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้นะฮะ ทีนี้ท่านผู้ฟัง เราไปดูตัวอย่างความสำเร็จของการรักษาสัมพันธ์ไมตรีระหว่างไทยและนานาชาตินะ คือเห็นได้ชัดนะครับจากน้ำใจจากมิตรประเทศในช่วงเวลาแห่งความยากลำบาก จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดนี่แหละไทยได้รับมิตรไมตรีเพราะการรักษาสัมพันธ์ที่ดีเรื่อยมาเดี๋ยวจะว่ากันแล้วไม่มีข้อมูลหลักฐานนะครับก็ลองไปดูนะฮะว่าเรื่องนี้มันจริงหรือไม่จริง มันมีนะฮะตัวอย่างนี้จีนเนี่ยมอบวัคซีนนะครับห้าสิบกว่าล้านโดสแล้วก็เวชภัณฑ์เพื่อสนับสนุนการป้องกันและรับมือกับโควิด สิบเก้า ของไทย นะครับ ห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่ หัวเหยียนให้กับทางรัฐบาลไทยนะครับนี่คือหนึ่งตัวอย่างญี่ปุ่นครับส่งมอบวัคซีนแอสตราเซเนกานะครับ สองล้านกว่าโดสนะให้ความช่วยเหลือไทยในเรื่องการจัดเตรียมอุปกรณ์ระบบลูกโซ่ความเย็น ซึ่งจำเป็นต่อการขนส่งและก็เก็บรักษาวัคซีน อังกฤษมอบแอสตราเซเนกาให้เหมือนกันนะครับ สี่แสน กว่าโดสนะฮะสวิตเซอร์แลนด์มอบชุดอุปกรณ์นะครับตรวจ Rapid นะครับแอนติเจนนะฮะอันนี้ก็มอบให้ล้านกว่าชุดนะฮะ สหรัฐมอบวัคซีนไฟเซอร์นะจำได้นะตอนนั้นที่วัคซีนเริ่มออกมาไฟเซอร์ก็เป็นแบบอะไรที่แบบ ถามหากันมากนะฮะซึ่งการที่ให้ใครเขาก็พิจารณาตอนนั้นนะเราพูดกันตามความจริงสหรัฐก็ให้ไทยเนาะ ล้านห้าแสนโดสนะเยอรมนีก็มอบวัคซีนแอสตราเซเนกาเช่นเดียวกัน สามแสน กว่าอินเดียก็มอบวัคซีนนะครับ โควัคนะฮะ สองแสน โดส สิงคโปร์ก็มอบชุดตรวจนะครับ Antigen Rapid Test นะครับ สองแสน ชุด อันนี้มันเป็นการสะท้อนนะฮะถึงผลจากความร่วมมือในลักษณะการยืดหยุ่นของไทย นี่มีภูฏานด้วยนะ มีโครงการแลกเปลี่ยนวัคซีนแอสตราเซเนกาจำนวน หนึ่งจุดห้า จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น โดสนะครับ อันนี้คือไทยก็ร่วมมือกับเขากับทางภูฏาน ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน นะครับ ด้านความมั่นคงเนี่ยใช้การทูตเชิงรุกเพื่อจัดหาวัคซีน ผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์ที่ตั้งของศูนย์อาเซียนเพื่อภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขและก็โรคอุบัติใหม่ มี สามารถรักษาเสถียรภาพและความมั่นคงของภูมิภาคและของโลก ผลักดันให้อาเซียนนะครับมีฉันทามติ ห้า ข้อเพื่อแก้ไขสถานการณ์ในเมียนมานะฮะ เสริมสร้างความพร้อมของไทยในการรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ เสริมสร้างให้ต่างประเทศมีความรู้ความเข้าใจในนโยบายของจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยเออนี่โอมันมาจากนี่แหละครับการดำเนินการทางการทูตที่เหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันนั่นแหละท่านผู้ฟัง เขาบอกด้านของสถานะ และเกียรติภูมิของของเราของไทยในการดำเนินการทางการทูตแบบยืดหยุ่นเนี่ย เขาบอกว่าได้ร่วมผลักดันให้คนไทยได้รับการยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลกหลายหลายคนหลายๆท่านผลักดันให้ประเทศไทยและคนไทยได้รับเลือกตั้งในเวทีระหว่างประเทศนะฮะอาทิดร.วิลาวัลย์มังคลธนกุลได้รับการคัดเลือกให้เป็นสมาชิกและกรรมาธิการกฎหมายระหว่างประเทศ ผลักดันสถานที่และวัฒนธรรมที่สำคัญของไทยให้ได้รับการรับรองนะครับเป็นมรดกโลกหรือพื้นที่สำคัญระดับโลกเช่น กลุ่มป่าแก่งกระจานเพชรบุรีดอยเชียงดาวนะครับโนราเนี่ยขึ้นทะเบียนเป็นวัฒนธรรม